วันนี้เราจะมาพูดถึงการ Manifest นะคะสำหรับการ Manifest อธิบายง่ายๆ คือการ self talk นะคะที่โด่งดังในเรื่องของกฎแรงดึงดูด แล้วก็เป็นกระบวนการทางจิตวิทยาด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้ออบจะมาสอนวิธีการ Manifest ให้สมหวังนะคะ การ Manifest เนี่ยเป็นการใส่ความรู้สึกเข้าไปนะคะ อันนี้เราจะใช้ร่วมเทคนิคของออบเนี่ยจะใช้ร่วมกับการทำสมาธินะคะ ก็คืออันที่หนึ่งคือชำระล้างจิตใจให้สะอาด ตอนแรกๆเนี่ยสมองของเราจะยังเป็นคลื่นเบต้าอยู่นะระหว่างวันเนี่ยเราจะต้องพาตัวเองเข้าสู่คลื่นอัลฟานะคะอย่างน้อยที่สุดก็ต้องรู้สึกสงบ จะด้วยการฟังเพลงฟังเสียงน้ำไหลหรือปล่อยใจให้สบายแล้วก็อันที่สองนะคะก็คือการเข้าถึงความสงบ การเข้าถึงความสงบเนี่ย เราต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอย่าเพิ่ง manifest ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีนะคะ ต่อมานะคะก็คือเป็นการเพิ่มพลังนะคะ การเพิ่มพลังโดยการระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราจะต้องทำให้สมองของเราจากที่เป็นเบต้านะคะ ให้เป็นคลื่นอัลฟาก่อน การที่สมองเป็นคลื่นอัลฟาทำได้ยังไงคะ อาจจะเอนตัวทำให้สบายก่อน หรือเป็นช่วงที่เราตื่นมาตอนเช้านะคะ แล้วเรายังรู้สึกสบายแล้วก็มีพลังทำร่างกายจิตใจของเราเนี่ยให้สงบนะคะ ให้สมองเนี่ยอยู่ในคลื่นอัลฟา เมื่อสมองของเราอยู่ในคลื่นอัลฟาแล้วนะคะ เราก็อันนี้เป็นเทคนิคการ attune พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราอาจจะคิดถึงครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณ หรือคิดถึงบทสวดนะคะ ที่ทำให้เกิดพลังแล้วก็แรงสั่นสะเทือน แล้วก็ค่อยๆใส่ภาษาเข้าไปนะคะอ่าเมื่อเข้าถึงความรู้สึกสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ให้ใช้การแผ่เมตตานะคะอ่าให้การใช้แผ่เมตตา เมื่อเหมือนเหมือนเรานั่งสมาธิเสร็จแล้วนะคะ เราก็แผ่เมตตาทำให้บุญของเราใหญ่นะคะว่าผลบุญแห่งความสงบสุขนี้ขอมอบให้กับพระเจ้า อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ที่ใหญ่นะคะ พระองค์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่ มากๆนะคะ เช่น พระผู้เป็นเจ้า พระผู้สร้างจักรวาล แล้วต่อมาเราอาจจะคิดถึง Archangel ต่างๆนะคะ ที่ทำงานที่รับใช้พระเจ้านะคะอ่าแล้วต่อมาก็คิดถึงครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณ ครูทางจิตวิญญาณพระองค์ต่างๆ เช่น พระพุทธเจ้านะคะอ่าพระโพธิสัตว์กวนอิมที่เรานับถือนะคะ อ่าก็เมื่อเราระลึกถึงครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณแล้วก็อาจจะเชื่อมต่อไม่อาจแหละอ่าเราก็สามารถเชื่อมต่อกับ higher self ของเรานะคะ หรือภูมิปัญญาหรือตัวตน ตัวตนที่อ่าตัวตนที่สูงส่งของเรานะคะ ก็เชื่อมต่อแล้วก็ส่งมอบ อาจจะจินตนาการว่าเราเนี่ยได้ส่งมอบความรัก ความสงบนี้ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วทั้งจักรวาล อาจจะสูดลมหายใจนะ ให้เราใช้วิธีการสูดลมหายใจ แล้วก็ปล่อย แล้วก็กลั้น นะคะ การสูดลมหายใจปล่อยกลั้นเนี่ย การกลั้นหายใจเนี่ยจะทำให้จิตของเรามีพลังนะคะ เสร็จแล้วเราก็ manifest ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ การ manifest ในสิ่งที่เราต้องการเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายระยะสั้นก็ได้ที่รบกวนจิตใจอยู่ เช่นตอนนี้เราอาจจะไม่มีพนักงานช่วยงานเรา เราก็บอกว่าฉันเนี่ย อนุญาตให้ฉันเนี่ยได้อยู่แวดล้อมกับคนที่มีความสามารถ มีความจริงจัง แล้วก็มีสปิริตในการทำงาน และฉันกับเขาเนี่ยก็สามารถทำงานด้วยกันได้ดี อันนี้อาจจะไม่ใช้เป็นคำพูดก็ได้นะ แต่เป็นภาพเป็น visualize ที่เรารู้สึก ว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะ อ่า หรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการในระยะสั้นก็ได้ หรือเป็นภาพในระยะยาว หรือเป็นตัวตนใหม่ ที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะเป็นตัวตนด้านที่ smart ของเรา อาจจะเป็นตัวตนที่ด้านที่ smart ของเรานะคะ เป็นตัวตนด้านที่เรา smart หรือเราฉลาด หรือเราผ่านช่วงเวลานั้นมา สมมุติว่าเราจะขึ้นไปพูดบนเวที เราก็อาจจะ manifest นะคะว่าเราพูด ในเวทีด้วยความ smart คล่องชัดเจน หรือวันนี้เราจะเข้าเรียนในที่เรียนใหม่ เราก็ manifest ว่าตัวเองเนี่ยเรียนแล้วก็ฉลาดแล้วก็เข้าใจรู้ทะลุปลุกโปร่งไปหมดเลย แล้วก็สามารถทำข้อสอบแล้วก็สนุกสนาน แล้วก็นำวิชานั้นไปใช้จนเราโตจนแบบทำเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ เป็นเรื่องของ manifest เกี่ยวกับตัวตนก็ได้ หรือดึงดูดนะคะ ความมั่งคั่งหรือความโชคดีนะ หรือความสวยหรือรูปร่างที่ตัวเองต้องการ อาจจะส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เป็นการใส่ข้อมูลเข้าไปเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นว่าถ้าเราแบบเออเรามีเรื่องปัญหาเรื่องการไม่มีวินัยในการออกกำลังกาย เราก็อาจจะใช้การเห็นตัวเองเนี่ยสนุกกับการออกกำลังกาย หรือทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีประโยชน์นะคะ เป็นการที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีกับสิ่งที่เราได้รับหรือตัวตนของเราว่าเราชื่นชอบและหลงไหล เพราะบางทีมันอาจจะเป็นอุปสรรคที่บล็อกเราอยู่หรือความรู้สึกในอดีตก็ได้ หรือว่าการ manifest ที่ย้อนเวลา manifest ก็ได้ สมมุติว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์อย่างนี้ใช่ไหม เราเป็นคนที่ไม่ชอบคณิตศาสตร์ เราอาจจะ manifest เพื่อแก้ไขปมในอดีตเราก็ได้นะคะ อ่า เป็นการ manifest สมมติว่าเราอาจจะเห็นตัวเองเนี่ยไม่ไม่ชอบคณิตศาสตร์ เราอาจจะเปลี่ยนภาพว่าเราเนี่ยเก่งคณิตศาสตร์มาตั้งแต่เด็กชอบตัวเลขทำบัญชีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นการ reframe เพื่อหลอกจิตนะคะ แบบ placebo แบบนั้นก็ช่วยเยียวยาความเจ็บปวด แล้วก็ติดล็อกในอดีตของเรานะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะ ติดตามออบนะคะ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณ การทำสมาธิ หรือใครต้องการที่จะเรียนเรกิบำบัด หรือการเยียวยาจิตใจนะคะ ออบเป็นนักจิตบำบัดนะคะ ก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาทางด้านจิตวิทยา แล้วก็ เอ็น แอล พี แล้วก็การพัฒนาภายในนะคะ ก็ติดตามออบได้ที่ออบขวัญพลายนภัสนะคะ แล้วพบกันค่ะ